มาดิตัวแพงก็มาเว้ยเฮ้ยโอ้โหดอกนี้รางวัลก้อนโตแตงโม2ใบฟาดมาที่ 6,500
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
เจ๊ไฮก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจ๊ก็อยู่กับแจ็ค998เจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจ๊เลือกเล่นนะคะทุกคนใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด 24 ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียวทุกคนมีคืนยอดเสียให้เราทุกมือทุกเวนเลยทีเดียวเนาะแจ็ค998เนาะใครอยากตามเจ๊มาเดี๋ยวเจ๊จะทิ้งรายละเอียดเกมทั้งหมดไว้ใต้คอมเมนต์เลยก็แล้วกันนะคะทุกคนวันนี้ก็จะมาเลือกเล่นเกมสล็อตค่าย PG นะทุกคนเป็นเกม Mask Canival นะคะหรือเทศกาลหน้ากากของเรานะทุกคนหอบทุนมาวันนี้โอ้โหค่อนข้างมากนิดนึงนะปกติจะหอบมา 2-3 พันนะวันนี้ 5,200 ไปเลยจ้าขออนุญาตกดเล่น bet หนักนิดนึงเนาะขอใส่ bet 200 ไปเลยนะเพราะวันนี้เราพกทุนมา มากเหมือนกันนะทุกคน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ้ด้วยนะทุกคนอยากให้เจ้เล่นเกมไหนรีวิวเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะผม สำหรับค่ายนี้นะทุกคนตอนแรกแบบเป็นเว็บแบบมาแรงในกระแสนะตอนนี้เนี่ยเจ้เอาเป็นแบบเว็บประจำที่เจ้เล่นแล้วนะคะทุกคนคือเล่นง่ายจ่ายจริงโบนัสเขาก็แจกง่ายแจกเร็วเนาะ มา เกมนี้คือยังเล่นไม่สุดนะแล้วมีเกมใหม่มาอีกนะทุกคน ไม่มีการซื้อฟีเจอร์นะอาศัยเล่นด้นสดอย่างเดียวนะเกมนี้อาศัย scatter ลงมาเองนะ เราจะมีลุ้นแตกนอกฟรีเกมหรือแตกในฟรีเกมนะทุกคนมาลุ้นนะ scatter 3ตัวขึ้นไปนะค่อยได้หมุนฟรีเด้อมา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะเหมือนรถขายโอ่งนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็ปั่นอย่างเดียวนะคะทุกคน ปั่นไปเรื่อยๆนะคะไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะ ชอบปั่น มา โอ้โห ฟาดไปเกือบ 2,000 แล้วนะยังไม่มีอะไรเอาดิ scatter อีก1ตัวเท่านั้นอ้าวเข้าไปที่เรียบร้อยนะ มาดิก็มาดิ รู้เรื่องมีเหลืองมีเกี้ยวไปเลยจ้าโอ้โหให้มันได้อย่างนี้ มา10หมุนฟรีมาฟรีๆนะทุกคน นึกว่าจะแตกนอกฟรีเกมนะ scatter มาเฉยเลยนะคะทุกคน เกมนี้นะออกมาใหม่ๆโคตรชอบเลยนะมันจะคล้ายๆคีโอพัตตานะแค่คีโอพัตตามันให้มีซื้อฟรีเกมแต่ว่าอันนี้มันไม่ให้มีซื้อฟรีเกมแล้วมันจะไหลด้านซ้ายนะคีโอพัตตามันจะไหลไปขวานะทุกคน ก็แปลกตาดีนะ ตัวแพงสุดนะจะเป็นรูปหน้ากาก แต่เจ๊ก็จำไม่ได้ว่าหน้ากากตัวไหนมันแพงสุดนะ แต่ว่าถ้าคือได้หน้ากากอะคือดีโอ้น่าจะเป็นรูปผู้หญิงนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ที่ตัวแพงสุดนะ ตอนนี้คือได้ทุนกลับคืนมาแล้วนะ อีก6ไม้คือกำไรล้วนๆ แต่ไม่รู้ว่าจะบวกจะลบจะคูณจะหารนะฮะ มา ตอนนี้คูณ16แล้วนะคะ บวกมาไม่กี่บาทเองนะคะทุกคนตอนนี้ อ้าว ไหลต่อ มาดิ นี่หน้ากากตัวแพงมาด้วย คูณ20โอ้โห โอ้โห ให้แค่นี้เองเหรอวะ อ้าว มาดิ 1,000 3ตัวนะ อ้าว 4ตัว 5,500 ไปเลยจ้า โอ้โห ไหลต่อดิ ถ้าไหลต่อนี่ไม่อยากจะคิดว่าจะได้มาเท่าไหร่นะ รางวัลก้อนโตแตงโม2ใบฟาดมาที่ 6,500 ไปเลยจ้า โอเคครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ 10หมุนฟรีของเราแตกมา10,000เลยทีเดียวนะคะทุกคนปังไม่ปังนะใครอยากเป็นเจ้าของรางวัลก้อนโตรางวัลเมกาแบบนี้นะทุกคนแจ็ค998ที่นี่ที่เดียวเลยนะตามเจมาได้นะเดี๋ยวเจก็จะทิ้งรายละเอียดเกมไว้ปักหมุดเลยก็แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้เจขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้าบ๊ายบาย